แล้วครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมใน 99 คืนในป่ากันนะครับผม ซึ่งหลังจากคราวที่แล้วเนี่ย ที่เราได้ทำการไปบุก ส่วนของปราสาทน้ำแข็ง แล้วเราก็พลาดนะครับ โดนโจรลุมกินโต๊ะเลย แต่ในวันนี้ผมจะแก้มือนะครับ อันนี้ผมก็ฟาร์มตอนแรกมาแล้วนิดหน่อย นะ ก็ได้ของมาประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างโชคดีนะครับ ที่มีทรัพยากรค่อนข้างเยอะ นะครับ ที่เกิดใกล้ๆเจอบ้านปืนด้วยดีมากเลย ลูกโม่ก็ยังดี โอ้มาป่าอัลฟา โอเคนางมาป่าสวย มาอัลฟา โอเคได้หนังด้วยดีมาก ไปเลยวิ่งครับกลับบ้าน ตอนนี้ได้ของ ไวที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ปกตินี่ ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย เดี๋ยวพออุ้ยมันเก็บไม่ได้โอ้ยช่างมันองใส่บั๊กไปดีกว่า เดี๋ยวไอตัว แลกของไปก่อน มันจะไม่ได้ของเรียกว่า speedrun นะครับเอาไปนั่งมาป่า ชุดเกาะมาเลย ก็หนังมาป่าอัลฟาไปขอใจแอนมาเลย แล้วก็ขอคราฟโต๊ะคราฟสักนิดนึง แมปวาง แล้วก็โต๊ะคราฟเวล2เราจะคราฟเลยนะครับ เพราะว่ารอทำหม้อหุงข้าวไบโอหิมะอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้ยังไม่พร้อม อ่ะ อันนี้เราก็ทำหม้อหุงข้าว เอามาเลยปุ๊บ แล้วก็เชื้อเพลิงได้ไหม ได้ โอเค เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน มันเกะกะ โอเค ทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องข้าวแล้วนะครับ เรื่องข้าวกับเรื่องเชื้อเพลิง เดี๋ยวเราหามาเติมได้ง่ายๆ เหมือนกวางจะไม่ไล่นะ มาอีกแล้ว มาแต่ผมก็ไม่เคยเห็นอยู่ดีว่าอยู่ตรงไหน ผมเลยงงจริงๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา ไอ้พวกโจรมาใส่ก็น่าจะเต็มแล้วมั้ง ไฟ ไหน มานี่ดิ ไอ้พวกโจร โจรชั่ว พวกโจรใจโฉด เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ เพิ่มมันนิดเดียวเอง นึกว่าจะเพิ่มเยอะ ผมเอาไอ้พวกนี้ใส่เลยดีกว่า เผื่อฝนมันตก โอเค ถ้าฝนมันตกแล้วมันจะเสียแต้มเยอะ อ่ะ โอเค ทีนี้ก็ บูสต์แพด ก็เตียงนี้ ตอนนี้ของหลักๆก็ครบหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะละ ตอนนี้ นะฮะ ฝนตกพอดี ตามที่คาดการณ์ โอเค เดี๋ยวเราก็ครับ หูฟังเท้ากระต่าย โอเค แล้วก็มาหาของในนี้นะครับ ของในนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้นะโอเค อะไร อุ้ย มี มันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอเค มันไม่ตามแล้ว ถ่าน น้ำมัน แล้วมีของใช้ได้อยู่ค่อนข้างเยอะ โอ้ย สโนว์บอลอีกแล้ว ผมได้ยินเสียงหมีแถวนี้ มันอยู่แถวไหน มันอยู่ตรงไหน พูดผิด ถ่านหนึ่งก้อนก็เอาครับ เอาหมดตอนนี้ แมมมอส แมมมอส อันนี้ทำหมี โอเค เราจะไม่ยุ่ง เพราะสิ่งที่ผมรอคราฟตอนนี้ก็มีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือกล่องกระสุน จะเป็นของจำเป็น ไอซ์เอ็ก เค้ก เอามา เหล็กเพียบเลย โอเค ทางนี้ป่าธรรมดาแล้ว น่าจะกลับบ้านไม่ทันนะครับ ต้องหาที่ซ่อนก่อน เอาบนนั้นแล้วกัน อุ้ยอุ้ย โอเค หลบอยู่บนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากวางมันขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ ไรเฟิล โอเค ดีเลย ยังกับทุกอย่างคาดการณ์ไว้หมดแล้ว ทั้งที่ไม่ได้คิดอะไรเลย ดวงดีเฉยๆ มี24นัด โอ้โห หมาป่า <laughs> spawn กลางอากาศเลยเมื่อกี้ โอเค เช้าแล้วนะครับ เรา สำรวจกันต่อ โอ้ย โอ้โห มันซิกแซก เรียบร้อย ไม่ได้นางหมีเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้กล่องทอง มานี่มา ขอเปิดมาปุ๊บ Strong X Strong X โอ้ medkit ก็ยังดี เอ้ย มันเกิดข้างนอกด้วยเหรอ ไอตัวนี้ ผมนึกว่ามันเกิดแค่ในไบโอมหน้าหนาว แต่จริงๆมันก็น่าจะเกิดแค่ไบโอมหน้าหนาวแหละ แต่มันอาจจะบั๊กหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ตามมาใกล้ๆไปก่อนแล้วกัน พอดีเลยได้ลอง Ice Axe ว่ามัน อุ้ย มันเร็วขึ้นกว่า Good Axe อยู่นะ ผมว่า เพราะว่า Good Axe ต้องสับประมาณ 5 ที อุ้ย มันมาด้วยแฮะ ส่องไฟไป ซุปเหลือ4 วางโหดซะด้วยตานี้ ไม่เป็นไร เพราะเราเข้านี้เลยก็ได้มั้ง เพราะยังไง มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะเกาะเหล็กเราก็ได้มาแล้วด้วย ไม่ใช่อะไร พวกหมีข้างใต้นี้ดีกว่า ฟ้าผ่าเอาซะยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยวผมหนาว หนาวแล้วมันวิ่งไม่ได้ซะด้วยหลบเข้าไปในบ้านก่อน บ้านหลังนี้ได้ไหม โอเค เอ๊ะได้หนัง ปกติแหล้วครับไอหมีได้หนังเนี่ยแต่ <laughs> ไอจิ้งจอกนี่ไม่แทบไม่ได้เลย อุ๊ย แย่ละ อันนี้แย่จริงอันนี้แย่จริง โอ้ โชคดีไป <laughs> เดี๋ยวเรา เดินอย่างช้าเลย บ้านนี้มันให้ไม่ให้สิ เดี๋ยวเข้าบ้านฟื้นความหนาวก่อน โอเคแล้วก็วิ่งกลับบ้านเรา เรียบร้อย แทงไปเลยดีกว่าเราถึกมาก เรามีชุดเกราะเหล็ก หมีเต็มเลย แต่เราไม่สู้หรอกเพราะกระสุนจะหมดแล้ว กระสุนผมเหลือกี่นัดเหลือ10 นัดเอง โอ้กล่องทอง ไม่แน่ครับกล่องทองนี้อาจจะเปิดมา Strong X ใช่หรือเปล่าใช่โอเค Easy Game Easy Life นะผมบอกเลยแบบเนี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็น่าจะ อ๋อ หมีเหยียบกับดักเฉย ก็น่าจะแทบไม่ต้องการอะไรแล้วมั้งตอนนี้ถ้าเป็นอย่างนี้112 อันเยอะมากนะครับกับเหล็กของเรา ไม้นี่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะเรามี Strong X แล้ว งั้นผมโอ้ ภาพนี้แล้วกัน มันน่ารำคาญนะครับ กับดักเหรอผมคาไม่หมดเลยดีกว่า เอาไว้เวลาสู้กับไอ้พวกนั้นแหละครับ มันจะได้สู้สบายๆ แค่ให้พวกเขาเดินมาเหยียบเรื่อยๆก็เรียบร้อยแล้ว อุ๊ย <laughs> มาจากไหนเนี่ย มันเนียนมากเลยบางครั้งผมมองไม่ค่อยเห็นเลยว่าหมีโผล่มาจากไหน โอเคได้นางหมี2 อันเดี๋ยวผมขอครับหมวกหมีก่อน โอเคทีนี้ก็เรียบร้อยเรื่องความหนาวไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ปัญหาตอนนี้คือกระสุนครับ เพราะกระสุนน้อยมากตอนนี้ แถมถ้าจะบุกไอตัวของ ปราสาทนี่ก็มันก็เยอะมากเลยด้วย พวกโจร หรือว่าเราค่อยๆตีออกมาได้ผมสงสัยแฮะ ทางเข้าอยู่ไหน นี้ ก็นี่ไงเราทุบค่อยๆทุบออกมาก็ได้นี่นะไม่จำเป็นต้องสู้พวกมันทีเดียว เฮ้ยโอเคอย่างนี้โอเคอยู่ครับ อ๋อ เนี่ยเราค่อยๆทุบพวกเขาออกมา โอ๊ยกลางคืนอีก เข้าบ้านก่อนเลย เรียบร้อยครับนี่ส่องไฟด้วยในนี้ก็มีของนิดหน่อยในตู้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย โอ๊ย หมาป่ามันทะลุพื้นขึ้นมา แต่เพราะว่าอากาศเนี้ยข้างในไบโอมหิมะน่าจะหนาวกว่าเดิมนะครับ อันนี้เดาเฉยๆนะ โอ๊ยยิงไม่โดน โอ๊ยไอตัวนี้มันใช้ขวานใช้นี้ก็พอละ โอ๊ยติด นี่ถ้าเป็นพวกใช้ขวานเอาหอกก็พอครับ เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยมันซิกแซก แล้วก็ตัวใหญ่ ออกมา โอเคเรียบร้อยผมขอฟื้นความหนาวแป๊บนึง แล้วก็ดูว่าสมบัติได้อะไรบ้างนะครับแต่คราวที่แล้วที่เราพลาดไป ไหนขอดูของหน่อย โอ้ยกลางคืนอีกแล้ว โอ้ผมต้องกลับก่อนละไม่งั้นน่าจะตายนะครับตอนนี้เลือดน้อย <coughs> ทุบไปครับ อุ๊ยอ๋อมันมาเพิ่มมันมาเพิ่ม เมื่อกี้ อ๋อคือถ้าเราไม่เคลียร์มันก็จะมาเพิ่มนะครับ อุ๊ย อ๋อเราก็จะได้นี้มาเลย1ชิ้นโอ้ดีเลย ก็สมกับความยากอยู่ครับ ก็โอเคนะผมว่าได้ขนนก ฮะเอาไปเผาได้ เอาขึ้นได้ไหมเนี่ยเอาได้อยู่ เฮ้ยแต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวขึ้นไปแล้ว วิ่งหนีไม่ได้จะตายเอา โอเค เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย เมื่อกี้มันจะเห็นกล่องอยู่1กล่องอุ๊ย หลับไป หลับให้สนิท ดูหน่อยสิมีอะไรในกล่องนี้ ไฟฉายแรงก็ดีจะได้สว่างสว่าง ขออะไรแบบโหดๆได้ไหมปืนน้ำแข็งอย่างเงี้ย มีหรือเปล่า อะไรอ่ะเฮ้ยดาบน้ำแข็ง โอ้แล้วแรงขึ้นไหมน่าจะแรงขึ้นอยู่นะประกอบร่าง เอ้า ไหนอ่ะ เอ้าทำไมไม่ประกอบร่างกันนะ ปกติมันจะประกอบร่างกันนี่ เอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่ประกอบร่างอ่ะ ปกติมันต้องประกอบร่างกันนี่แต่มัน เป็นชิ้นส่วนเดียวกันหมดเลยมันเกี่ยวหรือเปล่าว่าคนละส่วนกันก็ไม่ได้อย่างนี้เหรอ งงเลยครับทำไมมันไม่ประกอบกันล่ะเนี่ย วันนี้ก่อนจากลานะครับผมขอ จัดการโจ้แมมมอสก่อน ผมอยากรู้มากว่ามัน แข็งแกร่งแค่ไหนนะครับเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับ เจ้าแมมมอสเนี่ย มา เฮ้ยถึกอยู่นะผมว่า น่าจะถึกกว่าหมีอีกมั้งเนี่ย แต่เรามีนี่ไปเลย โฟเซนจูริเคน ปาไปปาไป อุ้ยไอ้นี่มาอีกแล้ว ไม่สน เรียบร้อยอุ้ยอะไรอะ ซี่โครงอันไหนลองอันนี้ด้วยเลย อุ้ยมันสโลว์ได้จริงด้วย เราโอ้ยได้สเต็กเยอะมาก แล้วมันให้ความหิวเท่าไหร่อ่ะผมขอไปลองดูหน่อย ปิ้ง โอ้เท่าไอ้นี่เลยอ่ะเท่าซุปเลย แล้วถ้า ใส่เชื้อเพลิงได้เยอะไหม คือเอ้าไม่ได้เหรอ เอ้าไม่ได้แฮะใส่เชื้อเพลิงไม่ได้ น่าเสียดายนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร ก็น่าจะเอาไว้กินอย่างเดียวนะครับเพราะว่าให้ความหิวตั้ง4โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ยังไงถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ